นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
อยากเห็นตาคลีก้าวหน้าต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเลือกเจ๊โหน่งเป็นนายกเบอร์หนึ่ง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 รัตนาอินฤทธิ์เจ๊โหน่งแม่กิมไนท์เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกเจ๊โหน่งรัตนาอินฤทธิ์เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตาคลีอยากเห็นตาคลีก้าวหน้าต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเลือกพลังตาคลียกทีมทุกเขตเขต1เบอร์8ถึง13เขต2เบอร์9ถึง14เขต3เบอร์2ถึง7อย่าลืม28มีนาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์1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 เลือกเจ๊โหน่งเป็นนายกเบอร์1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 รัตนาอินฤทธิ์เจ๊โหน่งแม่กิมไนท์เลือกเบอร์1เบอร์1เบอร์1
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com